สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับ เปลี่ยนบรรยากาศคือเก่าครับ <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าหน่อไม้ วันนี้เอาหน่อไม้ซะก่อนครับ หาหน่อไม้ไปแกงซะก่อน เข้ามากับพ่อแล้วนี่ แหนงกำลังงามครับ พอดีแกงแซ่บ ไปตามไปเบิ่งไปชมแล้วกันคือเก่าครับผม โอ้ กำลังแทงเลยนี่ อันนี้ก็แหนงครับ แหนง แหนงกระซ้ำนอละ แหนงงาม โอ้ แหนงซ้ำนี่แหละพอดีแกง ถ้าบ่ค้านปอกได้ สวยเลยตัวนี้ ส่ำกับหน่อแหละ พอตัดมาแล้วมันกระป่ง ป๊าด ตัวนี้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าหักตามข้อมันนี่ละ อ่อนๆ งามครับ จักเอิ้นหน่อหรือแหนงบุนี่ มันงามเนาะ เอา งามครับ งามเลย สอง สวย เอาบ่ได้ดอก เอาตัวนี้แล้วนี่ สอง เอายาก สวยๆ ปีนี้มันแล้งครับ หน่องามๆ ครับ งามครับ บุ้ย อันสัดๆ บุ้ย งามครับ งาม โอ้ งาม สวยๆ นะ เบิ่งครับ เก็บบ่โดน เก็บแป๊บเดียวหนึ่ง เอาแป๊บเดียวหนึ่ง มันหน่อใหญ่ก็มี แหนงใหญ่ หน่อใหญ่ งามๆ ครับ เดี๋ยวสิไปปอกอยู่เฮือนครับผม ปอกอยู่เฮือนคักๆ ไป เดี๋ยวไปปอกให้เบิ่งอยู่เฮือนคักๆ ครับ มื้อนี้สิแกงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เก็บ หน่อยพี่น้องเอ้ย เพียบ เดี๋ยวสิปอกครับบัดนี้ ปอกให้คักๆ งาม งามเนาะ แกงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ แกะหมดล่ะ